โฉมหน้าไข่พะโล้ ไปราดข้าว โอ้ ก็แล้วไปละเด้มื้อหนึ่งพี่น้อง นั่งฟังเพื่อนๆ นั่งเบิ่งอันคลิปเรีลของอันน่ะ เพื่อนๆ น่ะ ครีเอเตอร์ที่ว่าอันสร้างเงินรายได้มโหศาล โอ้ย ฟังแล้วออนซอนเนาะพี่น้อง ขณะนี้แม่ไอดาเฮ็ดหยังนี่ นี่กำลังต้มไข่พะโล้ <laughs> ต้มไข่พะโล้ อันละ อันจักหน่อยลูกสาวก็ไปทำงานแล้วก็ห่อข้าวไปกินเนาะจ้ะ อันนี้ก็แม่นวิถีชีวิตเมืองนอกพี่น้อง สิออกไปเฮ็ดอันน่ะคลิปเรีลใส่กระทะก็บ่ได้เด้ ข้างนอกมันอากาศหนาวพี่น้อง อากาศหนาวเย็นแล้วก็ฝนตกมื้อนี้ ขณะนี้ 7 องศา แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้กรมอุตุนิยมหั้นเตือนไว้แล้วว่าจะลงมาลบอีกนะคะ โอ้ย กว่าสิเบิดหนาวก็พุ้นละ เดือนมีนาพุ้นละ เป็นแบบนี้ยาวมา 3-4 เดือนพุ้นละพี่น้อง บ่แม่นว่าหนาวแบบแวบๆๆ แล้วก็หายไป โน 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 คือตอนนี้หนาวแบบคงที่ <laughs> นั่นแหละจ้ะ ก็บ่มีหยังเนาะ เพราะว่านะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกบ้านอีกละ จะไปหาคอนเทนต์ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เพราะว่าอันน่ะ อากาศมันบ่ดี บ่ดี 2 อาทิตย์มานี่กะนั่งๆ ตื่นเช้ามากะหุงข้าว หุงข้าวไว้ก่อน เสร็จแล้วค่อยหากับทีหลัง ก็จะมีลูกสาวเพิ่นไปทำงาน เพิ่นก็จะห่อข้าวเนาะ เอาจริงๆ ที่ทำงานเพิ่นก็มีอัน อิหยัง ร้านอาหารเยอะแยะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในศูนย์การค้าเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มักห่อข้าวไป เพราะว่าเวลาเบรกก็จะนั่งอยู่ในฮ้านบริษัทเพิ่นนั่น บ่ได้ออกไปไส หลีกเลี่ยงความวุ่นวาย <laughs> เพราะว่ายามเบรกกินข้าวกะ คนกะไปต่อคิวกินข้าว แล้วก็เสียเวลากินเนาะ เพราะว่าเพิ่นได้เบรกแค่ 45 นาทีเนาะ บางคนก็เวลามันก็อยากน้อยหั้นนะ ก็เลยห่อข้าวไปกินเอง เขาจะมีโรงครัวให้ แล้วก็เฮาก็ไปเวฟนิดนึง แล้วก็กินได้ละเด้ เบิ่งอากาศข้างนอก ตอนนี้ 6 โมงเช้าพี่น้อง อากาศหนาวเย็น ในขณะที่ไอดาถ่ายนี่มันกะ ตอนนี้ 6 องศาพี่น้อง แต่ว่าอากาศก็จะกลับมาลบอีกได้นี่ เสาร์อาทิตย์นี่กลับมาติดลบอีกพี่น้องเอ๋ย นั่นละ ตอนนี้ก็กำลังจะสว่าง กำลังสิแจ้งละ เชฟกระทะฮ้างนี่ติดตามลาวตั้งแต่ลาวเป็นยูทูบเบอร์บ้านนอกพุ้น ตอนนั้นลาวก็เริ่มเฮ็ดยูทูบประมาณไล่เลี่ยกันกับไอดานี่แหละ นั่น แม้แต่นิรุตก็ยังแชร์ไปเนาะ โอ้ นิรุตนี่ก็เป็นดาราที่เราชื่นชอบเนาะ นี่ตื่นมากินกาแฟแล้วก็นั่งเบิ่งคลิปนู่นนี่นั่นอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง สแต็กแดกตับนี่ก็ โอ้ มักเบิ่งลาวแท้ๆ เด้อนี่ สแต็กแดกตับ พ้อลาวอยู่ Paris เทื่อหนึ่ง เฒ่าอีทนี่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าลาวเป็นนักร้อง คิดว่าลาวจัดแต่รายการสแต็กแดกตับ เพราะว่าบ่เคยฮู้จักลาวตอนสมัยลาวเป็นนักร้องหั้นนะ ลาวก็คนไนซ์ โอเคอยู่ ลาวก็นิสัยดี นั่น ไผก็พากันเฮ็ดแบบกระทะฮ้างกันเบิดบาดนี้ เออนะ จักหน่อยแม่ใหญ่ดาก็จะเป็นนั่น เป็นเชฟคือกัน ช่องนี้ก็เบิ่ง ลาวก็เฮ็ดกับแม่ลาวกับเมียลาว แล้วลาวก็กินข้าว แล้วก็เว้าเป็นคนมีสีฮัก เป็นตาฮักหั้นนะพี่น้อง เบิ่งยอดวิวลาวก็เริ่มขึ้นมาหลายแล้วเด้นี่ เฮ็ดให้แม่ใหญ่ดานี่ เพราะว่าติดตามลาวมาแล้วลาวเฮ็ดคลิปเป็นตาฮักตาฮัก ว่าเว้า เบิ่งหมู่ไปซั่นล่ะพี่น้อง หมู่ได้ดีเฮาก็ดีใจนำหมู่เนาะ แต่ว่าไอดานี่ก็ไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่งคือเก่านั่นล่ะจ้ะ ฮอดมื้อใดก็มื้อนั้นแหล้ว มื้อใดเวลาเฮามาฮอดมันก็สิฮอดมื้อนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องซีเรียสหลาย ก็ไปเรื่อยๆ จ้ะ ยินดีกับเพื่อนๆ ไว้ก่อน อีกหน่อยก็ฮอดทีเฮา